สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอล The Old Game Memory ครับผม ก็วันนี้ฮะ กลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็นั่นแหละนะ ก่อนที่จะไปลุยกันนะครับผม ก็ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผมทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีปีใหม่ที่ สนุกสนานเนาะ เออ ผมแบบสนุกสนานเวอร์ <laughs> สนุกจริงๆครับ ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมาย ดรามงดราม่ามีหมด <laughs> เออ ก็และอย่างหนึ่งครับ ที่น่าสนใจมากครับ ก็คือพี่สาวผมซื้อเทสลาเว้ย <laughs> รถยนต์ เออ Model Y เออ เป็นรถ เป็นรถ electric คันแรกของบ้านเราเลยครับ เออ ก็ ถือว่าโอเคนะ สนุก ขี่รถมันก็สนุกดีแหละ เออ แต่ถ้าถามว่ามันดีกว่าคันอื่นไหม ก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าถามว่าผมชอบไหม ผมก็บอกเลยครับว่าผม ชอบแค่เนี่ย วิธีการ วิ ไอ ไอ ไอเนี่ย ไอการขับโดยที่ผมไม่ต้อง โดยที่ผมไม่ต้อง ไม่ต้องขับเองอะ เออ self driving feature อะ เออ ผมแบบ อืม นั่นแหละ โดนใจสุดๆ ซึ่งก็คือ รถ electric ปกติก็มีอยู่แล้วใช่ไหม เออ ผมเลยแบบ เออ ก็สรุปก็คือไม่ได้ชอบเทสลาครับ แต่ผมแค่ชอบรถ electric เท่านั้นเอง เพราะมันมี เพราะรถส่วนมาก ที่เป็น electric ก็จะมี โปรแกรมขับรถเองอยู่แล้วนะ ช่วงหลังๆมานี้ เออ ก็นั่นแหละครับผม นอกนั้นก็ มีเรื่องยิบยิบย่อยๆครับ อืม ไว้ค่อยเล่าฟังให้ฟังทีหลังแล้วกัน แล้วก็เรื่องที่ผมไปเที่ยวมา โอ้โห ยังไม่ได้เอาภาพมาลงเลย ไม่ได้ทำเลย <laughs> ก็ไว้ค่อยว่ากันอีกทีนึงกันเนาะ เออ มา ตอนนี้ก็ออกนอกเรื่องกันไปมากแล้วฮะ กลับมานี่ดีกว่าเนาะ อืม ปาลุยครับ อืม อ่ะฮะ โอเค prologue เดี๋ยวนี้มี มี มี มีอย่างนี้แล้วเหรอ มีบอกว่าเออเดี๋ยว prologue จะเริ่มแล้วนะอ่ะ On the original island of Korken Kraken ปะเนี่ย In the ordinary village ก็คือ ในเกาะแห่งหนึ่ง แล้วก็ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เออ เกาะของเกาะนี้น่า เป็น น่าจะเป็นเกาะของ คอ คอเคน ซึ่งเป็น น่าจะเป็นชื่อเมือง หรือไม่ก็ชื่อประเทศ แล้วก็ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งใน of Lesen Boden Boden ซึ่งน่าจะเป็นชื่อของจังหวัดหรือไม่ก็ชื่อเมืองหรือไม่ก็ชื่ออะไรสักอย่าง ก็คือเนี่ยเป็นเป็นหมู่บ้านใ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 นเมืองเนี่ย เออ
そこで暮らし、
ผมไม่รู้
なんてことない私、
เดี๋ยวก่อนนะมีเสียงด้วยนี่หว่า
ロザリンシュタウトは。
แต่เดี๋ยวก่อนเป็นเสียงญี่ปุ่น แล้วผมไม่เคยเอาไม่เคยเซตเสียงญี่ปุ่นเลยนะ โอ้ ก็คือในในหมู่บ้านแห่งเนี้ยนะ มีเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ นั่นคือฉันเองครับ ชื่อไลซาลิน ไลซาลินเหรอ โซดสกอตส ชื่ออ่านยากมากเลยสโตดสตูด
大切な仲間たちと共に、
This summer uh, that summer my dear friend and I ก็คือ
かけが えのない日々を 過ごし、
มีหน้าร้อนวันหนึ่งครับ เพื่อนรักกับเธอครับ ได้ไปประจนภัยมั้งหรือไม่ก็ไม่รู้อะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วได้เจอกับประสบการณ์ที่จะไม่มีวันลืมอย่างเด็ดขาด
錬金術師としての一歩を踏み出した。
ผมจำได้ว่าเกมเรื่องเนี้ยสาวๆสดใสมากเลยนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด เออ and I took a new step forward as an alchemist ก็คือ
そんな私たち
น้องได้เข้าใกล้การเป็น เอ่อ เอ่อ alchemist นี่คือนักเล่นแร่แปรธาตุไหม ลืม และตอนนี้ครับ
ちょっとだけ不思議な出来事 に巻き 込ま れた。
Well, we are in a little bit of a pickle. เดี๋ยวก่อนนะ คืออยู่ในสถานการณ์ไม่ดีเหรอ คือไอ้คำไอ้ pickle เนี่ย มันเป็นสิ่ง มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นอาหารนะนะ ที่
景色。
เหมือนของเหลือ ในนี่คือชื่อของมันนะ แต่ว่ามันมันก็มีอาหารที่ชื่อ pickle จริงๆ เป็นผลไม้ ผลไม้ไหม มันเป็นแตงอ่ะ เออ ยังไงก็จะกลับมานี่ดีกว่า อือฮึก็คือน่าจะอยู่ในสถานการณ์ไม่ดีครับ เพราะ pickle เองก็เปรี้ยวนะ อืม เอ่อ ไลซ่า นี่น่าชื่อพระชื่อนางเอกไหม I definitely never seen any place like this before ครับผมไม่น้องไม่เคยเจอสถานที่อย่างนี้มาก่อนครับ คลอเดียอ่าฮะ Night time but it hardly feel dark ก็คือเป็นสถานการณ์ที่ไม่ไม่มืดไม่สว่างครับ
門に
อือฮึ
入ったから、
อืม
てっきり異界だと思ったんだけど。
เดี๋ยวก่อน wormhole แล้วเหรอ เจอรูหนอนแล้วนะ A gate to the other world เดี๋ยวก่อนนะ คือปกติอ่ะ คือปกติคนพวกนี้จะถูกดูดมาเองเลยนี่หว่า แต่นี่คือน้อง คือพวกเนี้ยเห็นรูหนอนเลยนะ แล้วน่าจะ น่าจะตัดสินใจที่จะเข้าไปเองหรือเปล่า
無事にいてくれるといいけど。
We got separate from the other I hope they are เดี๋ยวก่อนก็คือโดนดูดเข้ามาแล้วเหรอ แต่ว่าคืนตอนนี้น้องบอกว่าโดนโดนแยกกับเพื่อนแล้วอ่ะ อืม
そうだ。
อือฮึ
早くよ。
อ่า ก็จะหาเพื่อนให้เจอเร็วๆขึ้นนะครับ เอ้า ตลกเลย อ่ะ โหสวยอ่ะ แบบโหสวยมากอ่ะ โอ้โหทำได้ดีจัดอ่ะ ประทับใจจริงๆครับ ทุกฉากทุก คือ เกมนี้แบบโคตรดี เลน เอ่อ โทเท้าโทเท้า เออ ชื่อเลนกับเท้า
二人ともよかった。
เป็น
無事だったみたいで。
เออโอเคนั่นแหละ อือฮึอ่า เจอกันจนได้ครับผม เออ ก็คือทุกคนปลอดภัยนะครับผมอ่า
一緒に入ったはずなのに、はぐれちまって心配したぜ。
อ่าฮะ อ่าฮะ How we all went went in together and split เดี๋ยวก่อนนี่คือเข้ามาพร้อมกันดิเลือกเข้ามาจริงๆเหรอเนี่ยเออเข้าเลือกเข้ารูหนอนเข้ามาครับ คือเลนส์บอกว่าเฮ้ยแปลกจังเลยอ่ะเราเข้ามาพร้อมกันแท้ๆแต่พอมาถึงที่นี่กลับโดนแยกจากกันเฉยเลย
ごめん。
อืม อ่าฮะก็คือนั่นแหละนะทุกคนปลอดภัยดีที่สำคัญกว่านั้นคือที่นี่คือที่ไหนคำถามยอดนิยมมากครับสำหรับเกมนี้ เออ
変な感じの場所だよな。
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็ไม่รู้ครับ แต่สถานที่ที่นี่เป็นสถานสถานที่แปลกแน่นอนครับ
違う場所なのかな。
แล้วก็มันไม่ใช่ Underworld แน่นอนนะไม่ใช่นรกครับ
ねえ。
อืม อืม Anywhere near ก็คือไอ้เท้าไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้ไอ้
ないでしょ。
เลนส์บอกว่าว่าแล้วไม่น่าเข้ามาเลยขอบใจนะไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้บ้าเอ้ย อ่าฮะ ใช่ไหมเออเนี่ยน้องก็พูดแบบเดียวกับผมเลยพูดมาเพื่ออะไรวะอืม
で
อืม พอเข้ามาปุ๊บ
僕たち
ประตูก็ปิดเลยครับเยี่ยมมาก คือพวกนี้เลือกเข้ามากันเองเนาะคือที่ปกติคือ คือเหมือนกับว่า คนอื่นนี่คือตามแมวตามแมวเรืองแสงเข้ามาใช่ไหมหรือไม่ก็ตามเสียงคนร้องขอให้ช่วยอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยบางอันก็โดนดูดเข้ามาเลยเออแต่นี่คือเลือกเดินเข้ามาเองนะใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิด เออ ยังไงก็จะติดอยู่ที่นี่แล้วครับน้องก็ยังสดใสเหมือนเคยโอ้
場所だってきっとある。
ย ทั้งทั้งที่รู้ตัวเองติดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย We find we got it we got in so that means this there has to be a way เลอ ก็น้องบอกว่าในเมื่อมีทางเข้าก็ต้องมีทางออกอะนะ เออเออ
せっかく来たのに
เออ เออ
面白い材料がないか探してみないな。
โอ้ยแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่เคยเจอตัวหนังสือเล็กขนาดนี้มาก่อนในเกมนี้ หมายความว่าไงเนี่ย Besides just look at this place อ่ะฮะ a bit then all kind of weird uh, ingredient just wait for ครับผมสายเลือดนักผจญภัยเกิดตื่นขึ้นมาทันทีครับเพราะในที่นี่มันเป็นสถานที่ที่แปลกใหม่ใช่ไหมก็น้องก็อยากจะหาสิ่งของเพื่อเอามาทำเล่นมาเล่นแร่แปรธาตุอ่ะอืม เออ อืม อ่า ครับผมทาว ทาวแบบว่าเออ คือไปหา พวก เออ ไปหาพวกนั้นทีหลังได้ไหมเนี่ยออกจากที่นี่กันก่อนไม่ได้เหรอประมาณนั้นนะ By the way have you seen M Empel and Lila or Lila ชื่อ
まだ見てない。
ชื่อใคร ใครเขาตั้งชื่อลูกตัวเองว่า Empel กันวะเนี่ยเออ
二人とも少し離れたところに出ちゃったのかもしれないし、
อือฮึ อ่า ก็สปริตอ่ะฮะ
探しに。
ก็นั่นแหละเรื่องหาเพื่อนอีกสองคนครับเออเพื่อนอีกสองคนก็หายไปครับ น่าอยู่นี่นี่เองครับ น่ารักจืดจืดคนซ้ายเลยคนซ้ายเลยโอ้โหหัวขาวอย่างนี้เสร็จผมละไม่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 อด <laughs> เออไอ้ด้านขวาช่างมันครับ
お前たち。
สนแต่ด้านซ้ายคนเดียวเลยเนี่ย เอ้ย อือหือ ก็ทุกคนไม่เป็นไรเนอะ
これで。
เดี๋ยวก่อน ไอ้ด้านขวานี่เสียงนี่มันเป็นเสียงผู้ชายไม่ใช่เสียงผู้ชายนะเสียงผู้หญิง เดี๋ยวก่อนเป็นผู้หญิงเหรอแต่แต่ชื่อไลล่าก็ก็ก็ผู้หญิงอะเนาะทำไมแต่งตัวอย่างนี้วะโอ้โห เออยังไงก็แต่กลับมานี่ดีกว่า เออทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วเนาะ อือฮะ
そこに。
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่เสียงผู้หญิงแล้วแหละ เสียงผู้ชายชัดๆเลย อืมฮึ Barrier Pillar เหรอ Is a style news อะไรอะ
それだけ
Barrier Pillar เหรอ
つもり
มีอะไร มี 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 มี
どの地方
มีประตู มีบาเรียอะไรบางอย่างครับ ที่ไม่เคย ที่น้อง เอ่อ เอ็มเพลไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เดี๋ยวก่อน ไอเอ็มเพลนี่คือตัวผู้ชายหรือเปล่า I consider myself rather well traveled, but I am first thing about it is not not uh, its era or its culture. ฮะก็คือสรุปก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่มึงนี่พูดถึงบาเรียหรือเปล่า หรือไม่ก็คือของที่นี่แหละผมผมคิดว่านะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไอ้หมอนี่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
きっと同時代じゃですよね。
อ่าฮะอ่าฮะ it's not from the current kingdom ประมาณว่าไม่ไม่ได้มาจากโลกของตัวเอง ผมพยายามพยายามจะฟังเสียงไอ้หมอนี่อยู่ครับ ไอ้หมอนี่น่าชื่อเอ็มเพลนะ เออ ผมก็ว่าอยู่ เอ้ย ไม่ลีล่ามันเป็นชื่อผู้หญิงอะนะ อืม No, it is impossible. It predate the kingdom which would make it an undiscovered civilization in ก็คือไอ้หมอนี่บอกว่ามันเป็นยุคสมัยก่อนหน้าอาณายุคของอาณาจักรของตัวเองมั้ง
リラ、本当にここが
อ่าฮะ
ではないのか？
แน่ใจนะว่าไม่ใช่ Underworld ครับไลล่า
ああ。
ใช่ครับ คือตรงเนี้ยนี่คือสิ่งที่ไม่เหมือนกันระหว่างภาษาภาษาอังกฤษของของฝรั่งกับภาษาอังกฤษของของคนเอเชียนะเออของคนเอเชียคือคำถามเมื่อกี้สำหรับฝรั่งอ่ะมันต้องบอกว่าไม่นะไม่ใช่ไม่ใช่ใช่นะก็คือใช่ก็คือบอกไม่เลยไม่ใช่ที่เนี่ยไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่โลกไม่ใช่ไม่ใช่นรกอ่าแต่กลายเป็นว่า คือคนเอเชียของเราจะบอกว่า เออ สิ่งที่นายพูดอะถูกแล้วที่เนี่ยไม่ใช่นรก ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ามึนงงมากสำหรับพวกอเมริกันนะ พวกอเมริกันตอนแรกคือผมมาปุ๊บเขาถามอะไรมาทั้งทั้งที่ควรผมควรจะตอบทั้งใช่ หรือ หรือคำตอบที่ควรที่บอกว่าไม่ใช่ ผมก็ตอบใช่หมดเลยเลยเขาก็แบบฮะ อะไรนะ ผมก็มาแบบอืมนั่นแหละต้องมาปรับตัวกันสักพักหนึ่งเลยครับ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษของอเมริกันนะ ก็ตรงนี้ครับ แทนที่จะตอบว่าใช่ ต้องบอกต้อง บอกว่าไม่ครับอ่า ไม่ที่นี่ไม่ใช่นรกครับ ที่เนี่ยรู้สึกไม่เหมือนนรกเลยครับ
なんかちょっと
สถานที่ใหม่ครับ
もう。
สถานที่ที่ไม่เคยมีใครมาพบเจอมาก่อนครับ
みんな、先に。
I understand your excitement but secure a way out should be ครับผม โอ้ ไอหมอนี่กับเท้านี่ไปกันได้เลยครับ ก็คือไอหมอนี่บอกว่า เออ ก็เข้าใจอยู่หรอกนะว่าน้องตื่นเต้นครับ ได้เจอสถานที่ใหม่ๆ สถานที่ที่ไม่เคยมีใครพบเจอมาก่อน เออ ผู้บุกเบิกคนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็เข้าใจได้อยู่นะ แต่ว่าไอหมอนี่บอกว่า เออ แต่ก่อนที่เราจะไปผจญภัยอ่ะ หาทางออกก่อนไหมอ่ะ เออ
私たちも
อ่าฮะ
もっと理解がやる
We all have important duty to attend ครับผมแล้วทุกคนคือคนที่เนี่ยมีมีหน้าที่ของตัวเองหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นควรที่จะรีบกลับมากกว่าครับ
まずは出口を探さないと。
อืม ก็น้องเขาก็โอเคครับ
辺りをもっと調べてみよう。
เห็นด้วย ไปหาทางออกกันครับ ก็จะไปหาข้อมูลกันครับ ว่าเจออะไรมั่ง อืม อ่า ยังไงยังไง อือหือ ไม่เคยเจออะไรพวกนี้มาก่อนเลยเออ อืม อ้าวแล้วก็คลาเดียหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ อ่า แล้วก็พูดปุ๊บมาปั๊บเลยอะ อ่าฮะ you had me worried อ่าครับผม อ่า ไปไหนมาละฮือน้อง โอ้โห ผมเพิ่งสังเกตเห็น โอ้โห น่ารักจัด โอ้โห คือทำไมผู้หญิงเกมนี้น่ารักจัดเลยวะ โอ้โห อืม โอ้โห น่ารักมากอ่ะ ผมจำน้องคนนี้ไม่ได้ ผมจำน้องคนขวาได้คนเดียว เออ แล้วก็ไปพบรักกับน้องคนหัวขาวเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้เลยอ่ะ <laughs> เออ เออเยอะอะไรของผมวะเนี่ย กลับมานี่ เออ Sorry, there is a place that I really nice, nice view just over there ครับผมก็คือทางฝั่งที่น้องเพิ่งไปมาเนี่ยมีวิวที่สวยงามมากครับ เออ พอเห็นปุ๊บก็ติดเลยหลงหลง อ่าฮะ มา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 ตามไปดูครับ ไหนวิวจะสวยขนาดไหนนี่ โอ้แม่เจ้า สวยจริงนะ ข้างบนนี่มันแสงเหนือชัดๆอือหือ แต่ว่าไอ้ตรงเส้นขอบฟ้านี่มันคืออะไรวะเนี่ย อือหือ อ่า I thought it might help if find how we could survey surround from อ่าฮะ อือหือ smart โอ้โห คือเนี่ย คือฉากเมื่อกี้ผมดูแทบไม่ออกเลยนะว่ายืนอยู่ตรงหน้าผา โอ้โห มันกลมกลืนมากครับ ยังไงก็จะกลับมาตรงนี้ดีกว่า โอ้ อืม really smart look like we might have be alone for a while so let's make this uh our temporary base ครับผม ก็น้องบอกว่าเนี่ยนะ ก็คือสรุปก็คือพวกเขาจะสร้างที่นี่เอาที่เนี่ยเป็นฐาน เป็นฐานเพื่อกลับมาหาครับเออไม่ใช่ดิก็คือกลับ จะสร้างฐานที่เนี่ยเออจะได้กลับมาพักผ่อนมาเจอตัวอะไรกันได้เออ เพราะว่าเท่าที่ดูนี่คงต้องอยู่ที่นี่อีกนานครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกต้องมากนะก่อนอื่นเลยหาที่นอนก่อนเลยครับอืม อืม อ่าฮะ คือ น้องมีมีมี ครับผมน้องเป็นพวกที่แบบว่า กลัวว่าตัวเองจะทำตัวไม่มีประโยชน์อ่ะเออเออผมแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อืมโตมายังไงเนี่ย อืม earful from your dad อืม อ่าฮะ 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 Are you sure always saving my butt อ่า อ่าครับผมโอ้โห อือฮึ อ่า in danger just call me ครับผมก็คือนั่นแหละนะก็ตรงนี้คือคุยกันเล่นแล้วครับผมมันเป็นเรื่องระหว่างตัวละครแล้วฮะ เออก็คือสองคนนี้สรุปก็คือเป็นเพื่อนรักกันนั่นแหละพ่อก็ห่วงลูกครับเอออีกคนนึงก็เป็นพวกแก่นแก้วครับผมแข็ง เข้มแข็งเออก็คือนั่นแหละน้องทางขวานี่คือไลซ่านี่คือเก่ง การต่อสู้เนาะเออประมาณนั้นนะ ก็คือต่างคนก็ต่างช่วยกันครับอืม น้องคลาวเดียนี่น่าจะเป็นหัวสมองอะไรประมาณนี้นะ ส่วน ส่วนไลซ่าก็น่าจะเป็นเป็นเป็นอัศวินประมาณนี้ประมาณนี้ อืม ก็นั่นแหละ เออ อ้าวเดี๋ยวก่อนดูเหมือนไลซ่าเองก็จะสู้เป็นเหมือนกันนะ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คลาเรียคลาเรีย อืม นี่มันคืออะไรเนี่ย อืม เออ device เป็นเครื่องมือนะ มีปุ่มให้กดด้วย กดดิ คลาเรียบอกอย่าจับ กดแล้ว เออ สุดๆเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันอาจจะพังมากเกินไปก็ได้นะ อ้าวเฮ้ย left is the is the area this survey point zero ขอบใจมากคือพูดมาทั้งหมดเนี่ย แบบอยากให้เราเดาครับ แต่อย่างที่บอกครับ นี่คือ Another Eden อย่าเดาแม้แต่นิดเดียว เดาไปเดี๋ยวผิดหมดนะอืม เอ้าไลซ่าเป็นคนเดียวที่ได้ยินซะงั้นอ๋อ เอ้าเดี๋ยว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 ก่อน เมื่อกี้ถามว่า เมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่าใช่ไหม เออ อ๋อครับ สองคนนี้คือได้ยินเสียงมาจากเครื่องมือนี่แหละ อืม คลิปคลิปปี้ครับ ครับ ก็สำหรับพวกนี้คือเป็นอะไรที่น่าสยดสยองมากนะ น่าขยะแขยงมากครับ เพราะว่าสมมุติว่าเราไม่เคยเจอมือถือมาก่อนนะแล้วจู่ๆมือถือมันพูดกับเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเสียงออกมาจากจากมือถืออ่ะ โอ้โหตลกเลยนะ ตลกเลยครับ อืม for now let's call everyone here ครับผมยังไงก็แต่ตอนนี้เรียกทุกคนมาก่อนแล้วกันเนอะยังไงยังไงยังไง hopeless อือฮึ no matter what I did อ่าฮะ hear any voice ครับ ก็พยายามเปิดเครื่องใหม่ครับ เสียงมันก็ไม่เปิด มันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วอะอือฮึก็พวกนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วครับผมได้ยินจริงปะเนี่ย โอ้โหดูดิโนโคตรน่ารักน่ารักจัดเจิดเดี๋ยวก่อนออสอายด้วยดีกว่า ตาสองสีครับอืมก็ครับ แต่ยังไงแต่ตอนนี้คือทุกคน โอ้โห คราวนี้เห็นหน้ามันแล้วเห็นแล้วมันไส้มากครับเพราะหน้ามันหล่ออืม กลับมานี่อุ้ย เมื่อกี้ทุกคนไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม เฮ้ยกลับมานี่กลับมานี่ Unlikely อ่า somewhat อ่า like it was made with ฮะก็คือเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเป็นคนสร้างขึ้นมาเหรอ อืม อ่า whatever principle it was uh, created by อ่าฮะ uh, unknown for me ก็ไม่รู้นะว่าไอ้เครื่องนี้ถูกสร้างไว้เพื่ออะไรครับ Display just keep getting strong stranger ครับ ที่นี่ชักเริ่มแบบว่า หน้ามึนงงสงสัยเข้าไปทุกทีแล้ว อ่าฮะ เอาไง จะลุยต่อไหมอ่ะ อือฮึ ตั้งแต่ต้นถึงตอนนี้นี่คือเราไม่เจออะไร แทบไม่เจออะไรเลยนะ Right maybe we find a clue ครับผม อ่ะ ก็คือถ้าเกิดตามหาต่อไปก็อาจจะเจอข้อมูลมากขึ้นก็ได้นะ เออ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 อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เออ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้าโอ้โหทำไมรูหนอนอันนี้แปลกแปลกประหลาดกว่าอันอื่น อะไรเนี่ย รูหนอนแบบโคตรแปลก เดี๋ยวก่อนนะ ประตูนี่อีกแล้ว แสดงว่านี่คือพวกนี้เห็นประตูแบบเดียวกันเหรอ อืม อ่า ก็คือทาวบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนประตูนี้อีกแล้ว ถ้าเกิดเราเข้าไปนี่เราจะกลับไปโลกของเราใช่หรือไม่ฮือ นี่คือประตูทางออกสินะ แล้วก็พุ่งไปเลยสินะ Explore and harvest อ่ะฮะ ก็เอา น้องบอกว่า เอ้ย ในเมื่อเราเจอทางออกแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องไปสำรวจที่นี่แล้วก็หาของมาเล่นแร่แปรธาตุครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ Not again หมายความว่าไงโดนดูดเข้ามาเหรอ เดี๋ยวก่อน not again เหรอ สรุปแล้วคือโดนดูดเข้ามาเหมือนคนอื่นใช่ไหม
私たちの前に現れた。
We have no idea where a little trip would take us ก็ไม่รู้หรอกนะว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาเราไปถึงที่ไหน
あの夏の向こう側で。
After that summer if uh, even everything changed ก็หลังจากฤดูร้อน ในปีนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
私たちのもう一つの
อ่าฮะ A brand new adventure was waiting for us ครับผม
始ま ろう としていた。
ก็การเดินทางครั้งใหม่กำลังรอเราอยู่ฮะ งง งง โอ้ย <laughs> นี่ติดเอลโดมาเหรอ โอ้โห เออ กินพรมไป อร่อยไหมเนี่ย อืม ฉันอยู่ไหนละนี่ ซ้ายขวาหน้าหลัง เฮ้อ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  เอออันนั้นเตอครับผมสถานที่แปลกใหม่อีกแล้ว เฮ้ย ที่นี่ไม่คุ้นเลยอ่ะ อือฮึเดี๋ยวก่อนนะ แยกกับคนอื่นอีกแล้วเหรอนี่ อืม ไปหาทุกคนกันก่อนดีกว่า เออ เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ โอ้โห หน้าตาไม่คุ้นเลย คล้ายๆหอคอยของน้องอัลมาแต่ก็ไม่ใช่อ่ะ เออ แต่แต่ยังไงก็เถอะนะสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไหนไหนไหนมีมีอะไรให้ดูบ้าง อ๋ออ๋อมีเบรกได้นะ อ๋อ โอเค ก็นั่นแหละครับผม แล้วไว้ค่อยเจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม